สวัสดีค่ะพี่น้อง มามามามื้อนี้พามาตัดผักแป้น แม่นเพิ่นเอิ้นผักแป้นเด้อนะจ๊ะเนาะ ที่เพิ่นเอิ้นผักกุ้ยช่ายน่ะไหมพี่น้องจ๋า เห็นบ่บุนี่ฮะ เห็นไหมจ๊ะ <laughs> นี่ฮะ มันขึ้นเองทุกปีเลยจ้ะพี่น้อง งาม งามมากมากนะ โอ้ย เห็นปะงาม ต้องตัดไว้ ถ้าบ่ตัดแล้วพี่น้องมันสิเป็นนั่นแก่ออกดอกเร็วไหมคะ แล้วมันก็สิออกไม้ให้กินตลอดนะ จะออกไม้ให้กินตลอด แล้วมันก็สิอ่อนๆ สิไปกินกับหยังกับป่นกับแจ่วไปเรื่อยเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ผักแป้น ปลูกเทียเดียวเกิดตลอด หนำซ้ำยังขยายพันธุ์เต็มสวนเต็มหัวหกเลยล่ะพี่น้อง มองลงมาเขียวๆนึกว่ามันดงหญ้า ต้องถากถิ่มฟันถิ่มอ่ะพี่น้องบังดู มันหกหลายนะคะ กินอ่าอ่ะอ่ะตัดให้มันเป็นต่อๆนะคะ กล้องเห็นว่าบุเวลาข่อยทำงานนี่ข่อยบ่เห็นกล้อง เอ้ยกล้องบ่เห็นผักจ้ะอุ้ยเหม็นแหม <laughs> เอาไปเอามาเหม็นตึมเลย ได้แล้วพอผัดเลยได้พี่น้อง ผัดได้เลย ผักอันฟันสิงโตพี่น้อง ฟันดอกฟันสิงโตค่อยจะเอาไปอันค่อยจะเอามองนี่อ่ะพี่น้องมึงมึงดอกดกเลยได้จันเห็นมั้ยตุ้มตูมตุ้มตูมเลยค่อยสิเอาไปล้องค่อยสิเอาใบเนี่ยแหละจ้ะ เอาใบเดี๋ยวไป ไปอย่างนอไปแกงหรือไปออม อ้อมนี่กลัว อยากกินอ้อม อ้อมไก่เถ่าอ่ะจ้ะ เห็นปะแกเอาไปใส่อ้อมไก่เถ่าเพิ่นว่ามันขม แต่ข่อยกินจั่งใดก็บ่ขม ปีที่แล้วอ้อมหลายเทื่อเลยค่ะ แต่บ่ขมจักเทื่อ คิดฮอดแต่ผักขี้เหล็กบ้านเฮาอะพี่น้อง มันจั่งสะใจในความขมรสชาติเขาใช้เลย สะเดาอยู่นี่ก็บ่ขมเด้อพี่น้อง พอปลาแล่มปลาแล่มนี่แหละจ้ะ นี่เห็นปะนี่เดี๋ยวดอกก็ออกมาเต็มเลยนี่เห็นไหมตุ่มๆออกมาเต็มเลยพี่น้องว่าจะเอาตะใบจ้ะตะใบออมออ่อนไปออมมันอะพี่น้องนี่นี่เห็นไหมเดี๋ยวได้ผักสองขนาดแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ผักขึ้นช่าย กุ้ยช่ายอ่ะพี่น้อง กุ้ยช่าย อันนี้ผักฟันสิงโต เดี๋ยวพาไปเบิ่งผักกาดที่มันเกิดเองพี่น้อง นี่พี่น้อง ผักอันนี้มันเม็ดอะไรผักกาดหอมมันจะมันล้น มันล้นเนาะ มันล้นเอง มัน มันล้นเอง มันก็ขึ้นของมันเองฮะ อันนี้มะเขือเทศ ที่มันก็เกิดเองคือกันก็เลย ก็เลยดึงถิ่มแน่เอาไว้แน่ อันนี้จำไม่ได้ค่ะว่าปลูกอะไร แต่ไอ้เขาขืนขืนเม็ดเม็ดเบี้ยเบี้ยเนี่ยนะ อืมบ่ฮู้ว่าอะไรมั่งอะจ้ะจำหน้าเขาบ่ได้จำได้แต่อันนี้แหละพี่น้องนี่มันขึ้นมันเองอะฮะ เขาขึ้นของเขาเองไหนล้นที่ไหนก็ขึ้นที่นั่นล้นในป่าหญ้าก็ขึ้นในป่าหญ้าพี่น้องขึ้นง่ายง่ายผักกาดหอมนี่นะ มึงไง ที่เอาจากเออ นี่เอาจังไหนวะเดี๋ยว เอาเป็นใบๆไม่เอาทั้งต้นเพราะมันกินบ่หมดพี่น้องผักหลายกินผักไม่เก่งเนาะ กินผักบ่เก่ง นี่ค่ะ เต็มสนาม ป่าหญ้าเลยพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่ง โอ้ยคือปิดบ่ได้ ได้ผักสามขนานแล้วพี่น้องนะ กุ้ยช่าย เอ้ยกุ้นช่ายแล้วก็ผักกาดหอมแล้วก็ผักฟันสิงโต นะ นี่ดอกสวยดอกน่าฮักน่าฮักพี่น้อง Forget me not อ้าวกล้องข่อยคือบ่ทำงานหึ นี่ เอา นี่ ดอก Forget me not นี่ดอกน้อยๆนะฮักพี่น้อง แล้วก็ดอกฟันสิงโตนะคะ นี่นะสวยงามน่าฮักดีโอ้ยกล้องบ่ทำงานพี่น้องจ๋า ทูลิปทูลิปทูลิปสวยโบนี่ ถึงฤดูกาลดอกไม้นะพี่น้องเนาะ ทูลิปจ้า นี่คือดอกผักเสี้ยนจ้ะพี่น้องดอกผักเสี้ยน เกิดเต็มบ้านข่อยเลยพี่น้องเออเขาสิได้รื้อทิ่มให้หมดเลยมันหกบ้านเด้อค่ะดอกเชอรี่ปีนี้คือบ่ดกวะพี่น้องดอกเชอรี่ข่อยบ่ดก ปีที่แล้วดกมากแต่ว่ามันบ่ติดอะพี่น้อง มันบ่ติดแต่ว่าปีนี้บ่ดกแล้วสิติดไหมมาดูกัน ติดให้กินจักสองหน่วยแน่เด้อจ้า <laughs> พี่น้องจ๋านี่คือผักกาดหอมที่มันร่วงโรยมันปลิวมานะคะเนี่ยเบิ่งเด้อ โอ้ยมันจะขึ้นมาหกอือคือแต่เขาก็สิปล่อยไว้จ้ะ จักว่ามันอีหยังขึ้นมาแน่ มีฮอดผักซีกินลาบนะพี่น้อง นะเออ จักว่าอะไรเป็นอะไรอะเบิ่งบ่ออกตอนนี้รู้แต่ว่ามืดอือคือเลย คือว่าเขาล่นเองเม็ดเมล็ดเหียไปเองสิแม่พี่น้องค่ะ นี่ หลาย <laughs> ก็สิฝอยๆก็สิขี้ห้ายๆแหละเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็คือดงผักเสี้ยนที่บ้านนะพี่น้อง ดงผักเสี้ยนที่บ้านนะ ก็ปล่อยมันออกดอกเพราะข่อยบ่กินมันข่อยเหม็น นี่กระเทียมป่าจ้ะกระเทียมป่า ข่อยก็สิบ่ให้เพิ่นไปไปไกลให้เพิ่นอยู่กลุ่มเดียว บังคับไว้บ่ให้มันขยายพันธุ์เพราะว่ามันขยายพันธุ์ รวดเร็วมาก เหมือนเอเลี่ยนเลยแหละค่ะพี่น้อง สังเกตดีๆแล้วมีหอดดอกไม้เด้อพี่น้อง มีหอดเมล็ดผักต่างๆ เอ้ยเบี้ยผักต่างๆอยู่ในนี่นะ แต่ที่เห็นชัดเจนที่สุดคือผักกาดหอมจ้ะ หลายคักหลายแหน่ มันหล่นนะจ้ะพี่น้อง มันหล่น บ่ได้ปลูกค่ะ อืมเป็นแต่อยากหัวหายเนาะ ดู มืดเออคือเลย